อุ้ย เชี่ยนี่มันแท็กอัปเกรด
ครับลุง
นี่คือแท็กแท้ แท็กของแท้บุกติ มันเหมือนบุกติเหมือนแท็กไอ้เหี้ยสวยมาก สวยมากๆคาร์บอนทั้งคันแต่งสวยจริงอย่างพุ่งเช็ดโด อุ้ย
สวยเกินเฮียคันเนี้ย
มาจากอิตาลีเลยนะครับส่งตรงมาจากกรุงโรมเลยฮะโอ้โห
ใช่
สวยจริงนะ
สวยโคตรสวย
ใครไม่เอาเป็นหน้าเอานะครับ
อันนี้ดีประวัติเซิร์ฟ
ไม่โรเบิร์ตมีอีก10 ล้านใช่ไหม
ไม่ติงนังครับขอเปิดที่ล้านหนึ่งคันนี้ คุณภาพมันดีกว่าที่คนเห็นแน่นอนอันนี้ผมพูดไปก่อนแล้วด้วย เอาจะเอาไม่เอาไม่รู้ไม่สน
เอาให้โรเบิร์ตละกัน
เปิด1 ล้านบิดขั้นต่ำ
10 บวก ครับ3 ล้านครับ
หมื่นบิดขั้นต่ำ10,000สูงสุดเท่าไหร่ก็ได้นะทุกท่านพร้อมแล้วนับ3 2 1เริ่มฮะ
35ช่างแม่ง
5 ล้าน
เอาให้เพื่อนก่อนละกัน
คุย
22
22 JK ครั้งที่1 25 ล้าน DG ครั้งที่1
เบิร์ดชอบป่ะถ้าไม่ชอบจะได้เปลี่ยน
25 ล้าน DG ครั้งที่2
ไปเลย
อุ้ยเวลาเปิดประตูมีไฟเขียนว่าดีโวฮะ ดีโวข้างล่างด้วยเชดโด ถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปได้มีไฟจริงมีไฟจริงเวลาเปิดประตูไฟสองพื้นนะ25 ล้าน DG ครั้งที่2
ถ้าเบิร์ดเอาสู้ได้นะ
25 ล้าน DG ครั้งที่3
ชอบไหม ให้เบิร์ดคนเดียวเลย
หรือเปล่าดิ
ไม่รู้จะรู้เนี่ยไม่รู้
และขอแสดงความยินดีกับ
ชอบเปล่าแค่ชอบก็บอก
25 ล้าน
จะไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ
แท็ก เวอร์ชั่นเต็มเวอร์ชั่นเสมือนจริงที่สุดของจริง
ไม่ชอบ
เหมือนบูกาตี้ผสมกันไม่รู้เลขอะไรไม่รู้ครับกูไม่รู้เหมือนกัน25 ล้านครั้งที่
ทำไมนะโรตัวขาว
ครั้งที่
155
บีบกูด้วยเมื่อกี้
5เป็น
ไม่ถ้าเอาบอก
คาเมนไรเดอร์ V3
เฮ้ย
มดแดง
สีบาฮือสักแค่
เสียงมาแล้วครับเสียงมาแล้วครับเสียงมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว
แต่
แล้วกันกะลิไก go go let's go โคตรแรงนะคันนี้2 ล้าน 1สับ DMH ครั้งที่4
ไอ้เจ๊ตั้มมึงได้จริงนะเนี่ยอันเนี้ย
และขอแสดงความยินดีกับ
ไดมอนด์ได้จริงนะเนี่ย
มูลค่า2 ล้าน
เอาจริงๆเหรอรถเชี่ยเนี่ย เอาเถอะ
2,100,000
ลาต่อยเด้อเทวดาตัวน้อย
ครั้งที่
โอ้โหเรียบร้อยได้รถมาเลยเดอร์บูแล้วไอ้สัตว์ แน่
มีเสียงผมด้วย
อลังที่บ่าย
และครั้งที่
อลังสุดแล้วเตาเมื่อไหร่ตั้ม
5ปิดประมูล อยากให้เล่นกิจกรรมอะไรครับพี่
ทายเลขไงเหมือนเดิมไงง่ายดิ
ทายเลข
เลขกระเป๋าวะ
99เลขสวย มาแล้วครับ99มาแล้วครับแจ้งชื่อครับแจ้งชื่อครับชื่ออะไรครับ เอาบัตรประชาชนมาฮะ
ไอ้66มากกว่า
ให้ถูกนะฮะ
อันนี้เมาไปก่อนนะครับ
เมาไปก่อนนะฮะไม่105 105มาแล้วครับมาแล้วครับ
พอสไอ้
ไปพอสทองหล่อนะครับพอสทองหล่อครับ
ทำไมต้องเป็นไอเวนนี่วะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ ได้คีย์บอร์ดของ Cooler Master ไปครับ ต่อไปของรางวัลใหญ่หูฟังฮะ350อุ้ย30 ทับ 1
เฮ้ยเฮ้ยแจ๊ค
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
โอ้ยหูจะแตก เทียบเบาเสียงไงเนี่ย
ใครเปิดเพลงครับ
เบาเสียงไว้ดิเบาอีกหน่อยเบาอีกเยอะเลย
อีก
โอเคแล้วครับแล้ว รางวัล350สละสิทธิ์นะฮะอ๋อสวัสดีไม่สละสิทธิ์นะครับไม่สละสิทธิ์นะคุณแจ็คนะฮะ อุ้ย เหมือนออดี้เลย ตรงคล้ายๆแต่นี่เป็นแลมโบกินี่ฮะ
เฮ้ยแลมโบอ่ะ
โอ้โหดังนั้นแลมโบออกทีนะฮะ เป็นคัน อูรุตนะฮะ
เหมือนแท็กไหมครับเหมือนแท็กไหมครับ
เหมือนแท็กครับ handling เหมือนแท็กเลยครับ handling เหมือนแท็กครับสี่ประตู
อุ้ยโคตรพุ่ง
handling แท็กทุกอย่างครับเอาง่ายๆ handling แท็กทุกอย่างขับแบบอุ้มเอ๋อได้เลยอ่ะเอาง่ายๆการตี
ประตูนะพี่
โรเบิร์ตอุ้มสี่
ด้วยแล้วก็รถอะมาประสิทธิภาพเพียบพร้อมแน่นอน
อะไรเลย
สวย
โรเบิร์ตแลมโบ
มาทีนะฮะ
ใช่โรเบิร์ตแลมโบ
ไปก่อนแล้วค่อยเอาแบบ ที่แบบสปอร์ต high-end เลยอะจบๆเลยอะมาแบบตอนหลังให้นะฮะถ้าท่านพร้อมแล้วนับ3เปิดที่0 บาทนะนับ3 2 1เริ่มฮะ
พอช่องหล่อ600,000ครับ
คอช่องหล่อ600,000
ชื่อเต็ม
เป็น5 ล้านกันที่หนึ่ง
แต่ไม่เอานะกูไม่เอา
นี่เป็น5 ล้านครั้งที่2ฮะ
มีอยู่600,000แต่ก็อยากได้
6 ล้าน
6 ล้าน JK ครั้งที่1ครับ5 ล้าน8 ล้าน 6ครั้งที่1ไม่ยอม
เพิ่มอีกแสน
บอกแล้ว8 ล้าน 7สลับ JK ครั้งที่1
เอ้ยถ้ามึงไม่เพิ่มสักล้าน2 ล้านนี่มึงสู้ไม่ได้หรอก
8 ล้าน 7สลับ JK ครั้งที่2 8 ล้าน 7 JK ครั้งที่3 8 ล้าน 7ยอมฮะโชว์ไป8 ล้าน 7สลับ JK ครั้งที่4และ ขอแสดงความดีกับ JK Lamborghini Urus มูลค่า 8.7 ล้านครั้งที่ 5ปิดประมูลไปรับชมฮะ
โอ้โห
ร้อยบอล
รถตามด้วย เอาเลยรถเนี่ยรถโง่
มี10 ล้านเดี๋ยวดูเดี๋ยวขอนั่งซ้อนกันนะขอยืนเฉยกันนะเดี๋ยวจะซ้อนกันนะ ซ้อนกันนะโอ้โหนั่งได้ด้วยครับ
เยอะเยอะ
ขอสมัครเลยฮะ
ขอขึ้นได้ครับขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้อีกไหมฮะขึ้นได้อีกนะ
ไอ้ตามรถมึง
ขึ้นได้อีกนะครับ
ขึ้นมาดิ
ขึ้นได้อีกนะครับ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
เอาอ่ะ
เฮ้ย
ขึ้นอีกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กี่คนวะเนี่ย
แรงแรงหรือเปล่าเนี่ยแรงหรือเปล่าเนี่ย แรงไหมครับเนี่ยคันนี้แรงไหมครับเนี่ย
หวังแรงเลยครับ นั่งได้7คนนะ7คน
ไม่ล้อหลุดก็บุญแล้วครับเนี่ยคันนี้
ประมาณ7ครับคันต่อไปนะครับ
บ้าไป
เป็นรถสงครามโลกครั้งที่2นะครับรถไฟสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
รถได้ทุกคน
วิ่งได้ประมาณ
ยิงได้หรือเปล่าครับเนี่ย
มีเรือดำน้ำไหมครับ
ได้ครับรับรองว่า
20 ล้านครับ
ไม่อั้นครับ ไม่อั้นคันนี้นะ
อยากได้อะกันเนี่ย
ไม่มีวันพังนะครับไม่มีวันพังนะครับ
ตำรวจ20 ล้านครับ
เพราะว่าชนแน่นอนไม่มีวันพังเพราะชนแน่นอนนะยิงได้ไกลประมาณ120 เมตรนะฮะ120 เมตรนะฮะสามารถกำจัดศัตรูที่เห็นในระยะ ได้ตลอดนะฮะตลอดแนวนะครับผมไว้ทำสงครามได้ดีชั้นดีเลยอ่ะเอาง่ายๆเปิดที่0 บาทนะครับแม่ ตอนนั้นพร้อมแล้วนะฮะ
อากา8 อากา8
40 ล้านครับ
เดี๋ยวแมวละเอามาหลอกแล้วนะ
40 ล้านแล้ว
ขอมอบให้กับทางสนนะครับไว้ไล่จับเคสอุ้มฮะ ไว้ดักเคสอุ้มนะโอเคครับมอบให้ทางสนนะครับเพราะรถมันเริ่มจะเกินไปแล้วสนน่าจะแบบไม่มีรถไล่ตามแล้วเบื่อไล่ตามแบบดักไงเข้าซอยลุงปุ๊บก็ปุ้งตาย
จอดหน้าบ้านเลยตั้งลำ
จบ
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
เข้าบ้าน DG บ้าน JK ยิงเลยครับตุ้มตายหมดจบ
แคสครับเดี๋ยวแคสครับ
ยิงมัน
ใจเย็นครับ
มาแล้วรถหมดถ้าได้พร้อมแล้วไปรับชม อุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยประตู
จะโคตรสวยโคตรสวยโคตรสวย
แม็กลาเรนนะ โอ้โหถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ฮะ ใจเย็นครับใจเย็นครับทุกท่านใจเย็นๆนะใจเย็นๆก่อนนะ
โรเบิร์ตไม่เคยเดินไปดูเลยนะเนี่ย
สปีดเทลอ่ะพี่สปีดเทลอ่ะ
แม็กลาเรนสี
สวยจัดอ่ะพี่เบิร์ด
ครับคันนี้300แน่นอน
สปีดเทลอ่ะพี่
สวยมาก
ไอ้ตั้มสติ๊กมันเหมือนโลโก้ติดสติ๊กเกอร์เอาเลยอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
ลองเทลลองเทลด้วย
ให้ดูอีกทีเหมือนไม่ชัดดูนะดูดีๆนะ
ต้องเอาอ่ะ อันนี้เอาอันนี้เอา
อุ้ย
เฮ้ย
สวย
โคตรพุ่ง
โคตรแรงอ่ะ
พี่เมื่อกี้วิ่ง300พี่ตีโคตรพุ่งเลยพี่
เร็วกว่าแท็กอ่ะเร็วกว่าแท็กอ่ะเนี่ย
ใครพูดเวอร์ยิงทิ้งนะ
ครับพี่ป่าป่ารถดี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 ครับรถดี
สีดำ
รถมอดใช่ไหมครับ
รถมอดครับรถมอดพร้อมจูนด้วยครับพร้อมจูนด้วยวันพรุ่งนี้จูนได้เลย
เราคนแรงพี่120อ่ะ
handling track ดีกว่า track แล้วตอนนี้ดีกว่า track แต่ง
handling track อีกแล้วเหรอพี่ handling track แล้วเหรอ
แท็กทุกคันเลย
ก็เขาบอกแล้วไงว่ารถวันนี้ handling track หมดเลย รถซิ่งเนี่ย
มาก
handling track หมดเลยยกเว้นมอไซค์ไก่รถกึ่มๆอ่ะไอ้รถไอ้นั่นอ่ะเจ็ดที่นั่งอ่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับเปิดที่0 บาทนะฮะเปิดที่0 บาทนับ3 2 1เริ่มฮะ
สกอต 10M
โอ้ย
โอ้โห
มันเป็นเบสอยู่แล้วครับสกอต 10M ครั้งที่1ถือว่าใจตามเองนะ
12
อย่าสั่งครับใครสั่งตบปาก
เฮ้ยเป็นไร
JK 12ครั้งที่1
สกอต 13
สกอต 13
14
14 JK ครั้งที่1
โว้โว้โว้
แล้ว JK ครั้งที่2ซาเบ้ครับซาเบ้มั้งชื่อนี้ซาเบ้ปะ
มี10ใช่ไหม
ซาเบ้ครับได้ไปด้วยครับ
Amazing
14 ล้าน JK ครั้งที่2
Amazing Amazing
อันนี้ประมูลเลย
14 ล้าน JK ครั้งที่3
พูดเองเลย
10อีก10สำหรับ
14 ล้านสำหรับ
พูดไปเลยไม่เป็นไรคันนี้เอาให้โรเบิร์ต
และ
ต้องเอา
ขอแสดงความยินดีกับ JK
ไอสัตว์
แมคลาเรนมูลค่า14 ล้านครั้งที่
ไม่สู้เหรอไอ้เหี้ย
26อ่ะรูปีอ่ะ
เอา
จะปิดเลยเหรอจะปิดเลยเหรอครั้งที่
เฮ้ย
ปิด14เหรอ
ล้านเองอ่ะ
เอาหน่อย
5เป็นประมูล
เฮ้ย
บารมีกูเองอ่ะไอสัตว์โรเบิร์ตอ่ะจำไว้ไอ้น้อง
เลขอะไร
ของจริง
356
คุมจริงครับไม่ใช่ไม่ใช่อย่า
356ป่ะ
ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เอาเปลี่ยนเลขแล้วเหรอเลขอะไร
เอาเพลงดิเมื่อกี้เปิดอะไรอะไร
กระเป๋าอะไรครับ
417ครับ417 417
แม่งเหมือนรถแบทแมนเลย
417นะ
จริง
สวยจัดเลยว่ะบอล
สูบแยกเส้นยักษ์ครับแม็กลาเล่นอันนี้ก็ไม่เอาเด้
นี่รอบเรามาว่ะรอบเรามาว่ะ
ตามค่าย
ใช่ใช่
คา
ดีกว่าเหรอ
นะฮะกล่อง
ใช่ GT3X
ไม่รู้เลยนะรถจะเป็นรถอะไรนะ
มันเป็นรถ Target อะ
ไม่มีใครรู้นะ
กูเดานะน่าเป็นพวก
ชื่อคุณจะขึ้นชื่อคุณจะขึ้นให้ทุกคนเห็นหมดเลยนะครับอยู่ในตัวแล้วครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับบอกไม่ได้ครับแม้จะเรียกกล่องสุ่มเหรอ
10 ล้าน
อ่ะเปิดที่0 บาทถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนับ3 2 1เริ่มฮะกล่องอยู่ตัวแล้วครับ
ผมไม่ได้กด
ตัวแล้วครับแต่อย่าลืมครับงานประมูลไม่ใช่รถธรรมดาอย่างแน่นอน
ลืมไม่ใช่
มีไม่ได้ยิน
ใครครับเปิดก็ได้ราคาได้
อะไรนะ
สกอตล้านหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ไม่มี
สกอตล้านหนึ่งครั้งที่สอง
ฝั่งนู้นไม่มีเลยเหรอหมดแล้วเหรอ
แต่เรามีเงิน
ก็อีเจมันเอาแท็กไปแล้วไงตอนแรกถามไม่เอา
ไวล้านสี่
ก็2 ล้าน
สกอต2 ล้าน
3 ล้านเอาป่ะ
3 ล้านเอา
สกอต2 ล้าน
ไปดีกว่าเราอะ
ได้
อินเวส2 ล้านเท่าไหร่ครับ2 ล้านหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
2 ล้าน 2
อาก้า3 ล้านครับอาก้า3 ล้าน
3 ล้านครั้งที่หนึ่งกล่องสุ่มนะฮะกล่องสุ่มเราจะกิฟให้เลยนะ
กูก็อยากดูเหมือนกัน
3 ล้าน
อะไรอ่ะ
3
3 ล้าน 3 JK ครั้งที่หนึ่ง
โอนตังค์ให้เลย419
ล้านห้าครับ3 ล้านห้า
419ใช่ไหม
419
ประมูลกล่องครับประมูลกล่องเดียวครับมีมาแค่กล่องเดียวฮะ
เอาไหมเอาไหม
ในนั้นมีสุ่มรถนะ
เรียบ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 วันนี้เรียบแล้วเรียบแล้วอย่าไปเชื่อ
พบยืม2 ล้านหน่อยดิ
โอเคก็จะใส่เอง
อะไรนะ
โอเคอ่ะลุงเรียกอะไร
อันนี้มันเป็นกล่องแรกนะครับโปรเจกต์แรกที่เราทำมาเลยนะถ้าได้รับผลตอบรับที่ดีและสินค้าที่รับไปดีเราจะทำอีกเรื่อยๆตอนนี้เราขายที่กล่องจูนละ3 ล้าน 5ครับอินเวดครั้งที่หนึ่ง
4 ล้าน
ตอนแรกกะจะประมูลเอง
4 ล้าน JK ครั้งที่หนึ่ง
ต้องซื้อครับมีกล่องเดียวครับ
4 ล้าน 5
อาก้า4 ล้าน 5ครับ
ในนั้นก็จะมีพวกช็อปเปอร์
พวกเปิดได้ R32
พวกบอล R32
ล้าน 3
4 ล้านเปิดได้ R32
มีหนึ่งพูดมาเกิดมานิดนึงมีคันหนึ่งราคามากกว่า8 ล้าน
ที่แล้วจะเอาใช่ไหม
ว้าว
ไม่ราคามันได้เลยไอ้เหี้ย
โอกาสออก 0.1% นะครับเอาเลย
ไม่มีครับไม่มีถ้าฟังไอ้2ตัวบาทเนี่ย
เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
มีแค่ลูกเดียวนะ
4 ล้าน 5อาก้าครั้งที่2
เกลืออะไร
4 ล้าน 5อาก้าครั้งที่
5 ล้าน
ครับ
5 ล้าน JK ครั้งที่หนึ่ง
โอ้โหลุงแม่งทุ่มว่ะ
ตลอ5 ล้าน 5ครับ
ตลอ
ตลอไอ้เหี้ย
ตลอ
โรเบิร์ตไอ้10 ล้านไปอยู่
จักรยานให้เลือกใช้ครับ
5 ล้าน 6ครับ
มีบัคกี้ด้วยครับ
แต่ใช้ไม่ได้
ก็มีครับ
เฮ้ยมึงไม่ประมูลมาหุบปากนี่นะรถนี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อาก้า5 ล้าน 6ครับอาก้า5 ล้าน 6
ครั้งที่หนึ่ง
5 ล้าน 6ไปแล้วอ่ะ
อาก้า5 ล้าน 6ครั้งที่สองไอ้เหี้ยไม่ประมูลพูดไม่หยุด
มีสักล้านป่ะ
ไอ้เหี้ย
5 ล้านยืมล้านหนึ่งได้ไหม
อาก้า5 ล้าน 6ครั้งที่สาม
JK 6 ล้าน
JK 6 ล้าน
ไอ้เหี้ย
JK 6 ล้านครั้งที่สอง
อยากลองไอ้สัตว์
อาก้า6 ล้าน 1ครับอาก้า6 ล้าน
อาก้า6 ล้าน 1ครั้งที่หนึ่ง
เชี่ยมันคือใครวะไอ้เหี้ยนี่
JK 6 ล้าน 5
พี่เบิร์ดกูมาแล้วนะ
JK ครั้งที่หนึ่ง JK 6 ล้าน 5ครั้งที่สอง
ไอ้กล่องได้ R32
โอ้โห
JK 6 ล้าน 5ครั้งที่สาม
บักกี้แน่นอน
ไอ้เหี้ยเปิดเองเลย
JK 6 ล้าน 5ครั้งที่สี่
เหี้ยทีขับ
ขอแสดงความยินดีกับ JK ไม่หัวเราะเพราะว่ามันแซวไง6 ล้าน 5
ออกจริง
ครั้งที่
6
ล้าน 5 JK ครั้งที่กล่องสุ่มรถ
5 คันอ่ะ BMX 5 คันอะไรอย่างเงี้ยลุงเรียกอะไรนะ
ครั้งที่
น่าจะเป็นเลขให้ล้านหนึ่ง
4
4ประมูล
ถ้าสมมติว่าคุณได้ R32
ล้านหนึ่งไม่พอต้องล้านห้า
417ครับ417ล้านเรียนเชิญเจ้าของมา
ได้แล้วนะ
เปิดเลยเปิด
เท่าไหร่นะ
419 419
เลยเปิดเลย
419
เฮ้ยเบาๆก่อนเบาๆก่อน
ตังอยู่ไอ้เหี้ย
417 417 417
เท่าไหร่นะ
417 6 ล้าน 5ครับ
เลขอะไร
รอดูละรอดูละ
6 ล้าน 5 417นะ
สวัสดีครับนะ
บักกี้
สวัสดีครับ
เราจะให้คุณเปิดตรงนี้เลยนะครับเปิดตรงนี้เลย
ไปโรเบิร์ต
เรียนเชิญมาฮะเรียนเชิญมา
เปิดเลย
ไปอย่าซวยได้เหี้ย
ระเบิดโคตรสุดเลยว่ะ
มาครับมารับกล่องครับมารับ
อย่าซวยได้โรเบิร์ต
ระเบิดโคตรสุดอ่ะพี่
เบิร์ต
ไม่คุ้มเลยนะ
4 2 3
R32 R32
ไอ้เหี้ย6 ล้าน 5ได้เบิร์ต
เอาได้พี่เอาได้
บากี้
บากี้บากี้
บา
บากี้
บากี้
จักรยาน
ดิเรียบดิเรียบดิเรียบดิ
ปิดจอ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 
อุ้ยมันสุ่ม
ไอ้เหี้ย
ก็รู้แล้วมันสุ่ม
มันสุ่มไงเบิร์ด
ไปกล่อง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
6 ล้าน
โอเค
ล้านอะอยาก
เรียก6 ล้าน
เอาน่ะสามเท่าเอง
ก็ละท้องล้านพี่